โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เรามา อัปเดตกันจากเมื่อวานเนาะว่าเมื่อวานจะเป็นกันอย่างไรบ้างนะครับผมเนาะเรามาเริ่มกันที่ทองคำกันเลยนะครับ จากที่ผมบอกเมื่อวานเนาะว่า โซนแรกเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่นะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวรอไปโซน 2 เลย ถ้าโซนแรกเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ราคายังก่อตัวอยู่ใน up trend อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีลงแรงนะครับ แต่ว่ามันยังอยู่ในกรอบของหรืออยู่ในโครงสร้างของเทรนด์อยู่ ซึ่งมันยังไม่เห็นสัญญาณเลยนะครับว่าจะมีการเบรกโครงสร้างเลย ซึ่ง มันแสดงถึงความว่าเทรนด์ อ่อนลงนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เห็น แสดงว่าเทรนด์เนี่ยยังวิ่งไปในกรอบของมันได้อยู่เรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเบรกโครงสร้างของมัน เราถึงมองว่าเทรนด์เริ่มอ่อนลงนะ แต่มันไม่ได้การ confirm นะครับว่ามันจะเปลี่ยนเทรนด์แค่เทรนด์เริ่มอ่อนลงแค่นั้นเองนะครับ กลายว่า ตามคาดเนาะเมื่อวานก็คือขึ้นมาเลยนะครับ ก่อนจะลง ตอนช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าเนาะแล้วก็มาอีก 2 แท่งนี้ก็ถือว่า สวยงามนะครับ สวยงามได้ไงสาย buy นะครับ สวยงามนะครับผมสาย sell แนะนำผมมองว่าตอนนี้นะครับ ไปรอโซน2ดีกว่านะครับโซน2ดีกว่า คิดว่าโซนแรกน่าจะ ผมมองว่ามันน่าจะทำ high ใหม่ได้นะครับ คงไม่ทำ double top นะครับ คิดว่าอาจจะไม่ทำ double top แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็น double top นะครับ ก็ ต้องรอดูจริงๆนะครับว่าณราคา มันจะทำยังไงต่อนะครับผมโอเคสำหรับทองคำเอาไว้ประมาณนี้นะ ดังนั้นการเทรดก็เผื่อไว้ด้วยละกันนะครับผม เนาะโอเค ไปที่ EU เลย EU เป็นไงกันบ้างนะครับEU จากเมื่อวานเนาะ ก็เหมือนว่าจะ drop ลงบ้างนะครับ แต่ วันนี้กลับขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่ง กลายว่า คนเล่น buy ก็ยังถือได้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าปิดกันหมดยัง แต่คิดว่าน่าจะปิดกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ปิดไปแล้วนั่นเองนะครับ เนาะโอเค ไม่เป็นไร เรารออะไร รอใน 2 โซนนี้แหละ เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ให้ระวังสาย sell ในกรอบด้านบนด้วยนิดนึงนะครับว่า มันยังอยู่ในอะไร action ของ up trend อยู่ ซึ่งก็มีโอกาสเหมือนกันว่าการวิ่งขึ้นมารุนแรงของมันเนี่ย ถ้ามันมีแท่งยาวขึ้นมารุนแรงยืนได้นะครับ มีโอกาสที่มันจะเบรกนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับในโซนแรกนะครับสำหรับสาย sell นะครับยูโร EUR USD นะครับ EU เนาะ ไปที่ GU กันบ้างนะครับ GU เหมือนกันเนาะ GU เหมือนกัน เมื่อวานวันที่อะไร เมื่อวานเนี่ยวันที่8นะครับวันที่8อยู่ประมาณนี้นะครับก็มีขึ้นมีลงนะครับผมก็ยังอยู่ในโซนนี้อยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่ TP ก็ TP ไปแล้วนะครับในเส้นม่วงเนาะ แต่ถ้ามัน ยืนต่ำกว่าเส้นม่วงหรือก็คือไม่สามารถเบรกผ่านเส้นม่วงได้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่ราคามันจะลงต่อนะครับอันนี้ต้องระวังด้วยนะ ระวังด้วยและโซนแรกที่เราจะเจอก็คือโซนนี้แหละโซนเดิมของเรานะครับผม โซนเดิมของเราเลยนะครับถ้า ยืนได้ถ้ายังโอเคอยู่ยืนได้อยู่ก็ไปต่อนะครับเก็บรอบต่อได้นั่นเองเนาะสำหรับ GU นะครับเราดูต่อไปก็คือยังไม่ถึงแผนนะครับ วันนี้ถึงแผนกันน้อยเนาะ สำหรับ USD CAD เนาะ การว่ายังไงนะครับการว่ายังไง โซนนี้ ผมเคยให้ไว้เนาะเมื่อนานมาแล้วใช่ไหมให้ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละก็นานแล้วนะครับก็คือผมมองว่าถ้ามันผ่านถ้ามันยืนตรงนี้ได้เนี่ยโอเคมันจะเป็นเทรนที่สวยนะครับเพราะว่าอะไร มันขึ้นมาทำ high ใหม่แล้วลงมาอะไร retest ที่บริเวณ high เดิมนะครับเราจะขึ้นต่อแต่การว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะมันไม่ใช่อย่างนั้นสักทีเดียวนะครับการว่าเบรกได้นะครับก็คือโซนนี้โดนทำลายมันก็ขออนุญาตลบไปเลยนะครับแต่เราได้โซนที่2นะโซนที่2ซึ่งมันค่อนข้างอะไร มันก็ ใกล้นะก็คือลงมาแทบจะแตะโซนของเราแล้วนะครับแต่ไม่ได้ลงเข้าไปในโซนนะครับ ก็ได้กันมานะครับด้านมา ปึ๊บ ประมาณ300จุดแล้วที่ขึ้นมาอย่างนี้ก็พอจะรันต่อได้นะครับแต่ดูว่าจะรันได้ถึงไหนนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูเรื่อยๆเนาะสำหรับ USD CAD นะครับผมโอเคเนาะ ถ้าใครได้ออเดอร์ก็รันต่อได้เลยนะครับก็เป็นไปตามแผนของเรานะครับว่ามันยังขึ้นได้อยู่นั่นเอง โอเคไปที่ ER Shape กันบ้าง ER Shape ลงมาโซนเดิมให้เรานะครับลงมาโซนเดิมให้เราแล้วไงนะครับขึ้นให้แล้วนะครับผมขึ้นให้แล้วนะครับยังเก็บในกรอบได้เหมือนเดิมยังเก็บในกรอบได้เหมือนเดิมนะครับอ๋ออันนี้ เทรนที่ตีไว้นานแล้วขออนุญาตลบเลยละกันนะครับ แล้วก็อันนี้คือโซนใหญ่เนาะเส้นหนาๆเนี่ยคือโซนใหญ่นะครับ การว่า ขึ้นมาให้แล้วนะ ยังไงต่อนะครับก็เก็บกำไรนะครับไม่ใช่ว่าเก็บตอนนี้นะครับรอมันรันขึ้นไปอีกก่อนนะครับค่อยเก็บก็ได้นะครับแต่ถ้าดูจากตรงนี้คือมันน่าจะไปได้ถึงตรงแถวเส้นม่วงเลยนะครับจุด TP แรกนะครับซึ่งใครจะเก็บกำไรก็แถว TP แรกก็ได้นะครับผมหรือจะลุ้น ถือต่อเลยก็ได้นะครับ ลุ้นถือต่อเลยก็ได้สำหรับ e-shape นะ เราได้กันแล้ว1คู่นะครับ แล้ว NZD CAD ล่ะ NZD CAD เนี่ย คิดว่า ยัง run ได้ต่อนะครับยัง run ได้ต่อสำหรับคนที่ได้ทางด้านล่างแล้วก็ตรงนี้นะ ก็ run ได้ถึงเส้นม่วงไปเลยนะครับส่วนใคร TP แล้วก็โอเค TP ไปเดี๋ยวรอจังหวะใหม่ละกันนะครับผม ตอนนี้ก็ run ต่อได้เลยนะครับ ถ้าทำให้ใหม่ได้เจอกันเส้นม่วงข้างบนเลย นะครับก็เก็บตามเส้นม่วง ได้เป็นจุด TP ละกันนะครับผมสำหรับ NZD CAD เนาะ ยังเป็นอะไร แผนของเมื่อวานอยู่นะครับในอันนี้ ส่วนอันนี้คือแผนของสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็โอเคเราดูกันต่อไปเนาะซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้าก่อนไหมครับเพราะว่ามันย่อลงมาใกล้โซนเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ใกล้ในโซนมากๆนะครับแต่ก็สามารถเข้าก่อนได้ก็คือ คันมืออารมณ์แบบคันอยากเข้าก็คือเข้าเบาๆนะครับ ก็คือเบาที่สุดที่เป็นไปได้แล้ว stop loss ทีเดียวด้านล่างอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งไม่รู้ว่ามีใครจะเล่น ประมาณนี้หรือเปล่านะครับสำหรับผมบางที ก็เล่นนะครับผมก็คืออยากเข้าอ่ะก็เลยกดเบาๆไปนะครับถ้าไปเลยก็โอเคแต่ถ้าลงมาลึกต่อก็ค่อยเข้าเพิ่มนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นมากำไรให้แล้วนะครับผมปล่อย run ต่อเลยสำหรับ NZD CAD เนาะ EA EA ลักษณะคล้ายกันเนาะก็คือ ลงมาใกล้โซนเราไม่รู้ว่ามีใครเข้าได้ก่อนไหมนะครับผมก็ถ้าได้เข้านะครับก็ปล่อย run ไปเลยนะครับแต่อันนี้ก็คือ ไม่ได้เข้านะครับไม่ได้เข้าเนาะส่วน EA นี่ไม่ได้เข้าเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่ได้ดูนะครับผม โอเคเนาะ <laughs> โอเคมาต่อกันเลยนะครับก็คือปล่อย run ไปเลยนะครับ TP เส้นไหนเส้นม่วง2บนนี้นะ หรือไม่ก็ถ้าอยากลุ้น ไปต่อไกลๆก็คือรอมัน break high เดิมของมันได้ก็คือ high ตรงนี้นะถ้าเบรกได้นะครับ run ต่อได้เลยนะครับสำหรับ EA เนาะ ผมพลาดอะไรหรือเปล่าไม่ได้พลาดเอ๊ะ โอเค มันเป็น2โซนซ้ำกันเนาะก็มีพลาด โซนมันขยับเนาะกลายเป็นว่า จุดที่ work ของมันคือตรงนี้นะครับจุดที่ work ของมัน คือตรงนี้ผมไม่ได้ดูโอเคขออนุญาตขยับโซนใหม่นะครับซึ่ง เปลี่ยนโซนละกันเนาะถ้าย่อลงมาให้เข้าอีกก็น่าจะเข้าได้นะครับแต่ถ้ามันเบรกตรงนี้ได้นะครับก็น่าจะเจอด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับ EA เนาะ ขออนุญาตเปลี่ยนโซนใหม่นะครับ ปึ๊บ สำหรับ UJ นะครับที่บอกว่าเราสามารถช้อน buy ตรงนี้ได้นะครับ แต่ก็ยังอะไรย่อมาไม่ให้เราได้เข้านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ รอตามแผนเหมือนเดิมนะครับ จนกว่าจะหลุดเทรนได้นะครับ ค่อยออกแผนใหม่นะครับผม ถ้าไม่หลุดเทรนนะครับ เราไปต่อได้นะครับผมโอเคเนาะ UJ ตรงนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ ไปที่ btc เลย btc ยังไงนะครับ จากที่มันขึ้นมาให้เราได้เก็บแล้วนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่าเราเข้าในโซนนี้ได้นะครับ เพราะว่าอะไรมันกลับขึ้นมาให้ด้วยนะครับกลายว่าเราสามารถอะไร ยัง buy ในโซนได้อยู่นะครับ แต่ต้องระวังด้วยว่าเผื่อมันจะอะไรเบรกลงมา และเรารอโซนล่างกันนะครับ ซึ่งถ้าใครได้กำไรนะครับก็ โอเค แบ่งปิดได้นะครับ แต่ว่า ถ้าอยากถือยาวก็ถือได้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่อีกกี่พันจุดเองก็จะถึง 25,000 26,000 แล้วนะครับก็ประมาณเท่าไหร่ 2,000 จุดนะครับผม ไม่ถึงประมาณ 1,200 นะครับ 1,200 1,200 1,500 ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าดูจากลักษณะแล้วก็เหมือนพยายามที่จะอะไร พยายามที่จะวิ่งนะครับ ก็คือย่อนะครับ ย่อลงมาก่อนที่อะไรจะไปต่อนั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้จะโอเคมากเลยนะครับ ก็คือวิ่งปื๊บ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 เสร็จย่อเสร็จปึ๊บไปต่อนะครับ คงถ้าเป็นประมาณนี้จะโอเคมากนะครับ โอเคสำหรับ btc ก็คือยังไงเราถือต่อได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คง หมดแล้วนะครับในการอัปเดตในครั้งนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็โอเค น่าจะต้อง ไปรออัปเดตกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะว่าจะถึงแผนของเราในวันไหนนั่นเองนะครับผมวันนี้อาจจะดูจืดๆเหมือน ไม่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเนาะสัปดาห์ที่แล้วค่อนข้างจะได้ออเดอร์ไวเลยเนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมของคลิปของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ